โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผม แล้วก็อยู่กันในเกม Nikke อีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องในด่านหน้านะครับผมในสั้นๆเนาะ ก็ประชาชนในด่านหน้าเนี่ยนะผมจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าผมพูดเลยไปก็ขออภัยเนาะ ผู้บัญชาการโพลี่ฉันมีปัญหาค่ะมิแรนดากับโพลี่นะครับ โอเคขอให้โชคดีนะเอาไม่ช่วยเพื่อนเลย <laughs> ไม่ช่วยไม่คิดจะช่วยเพื่อนเลยเลย อะไรอะไรกันคะเนี่ย อืม เลื่อนหน้ามองมาที่ฉัน แล้วก็ว่า แล้วก็กำลังพูดว่าฉันจะทำไงดีล่ะ อืม ช่วยกันหน่อยดีโอน่าสงสารนะมีอะไรหรือเปล่า อย่าอย่าครับผู้บัญชาการทำไมอ่ะ อย่าไปบ้าจี้กับเธอนะ ไม่งั้นเธอจะมีวันเลิกนิสัยเสียแบบนี้แน่ค่ะ นี่ ฉันไม่ได้ติดนิสัยเสียสักหน่อยนะ อืม ฉันไม่ได้นิสัยเสียสักหน่อยนะ อืม อ่ะไหนว่ามาสิมีอะไร อืมหน้าที่ของ เอ็น ซี พี ยู เนี่ยก็คือการปกป้องชาวอาร์คใช่ไหมคะ อืมก็ใช่แล้วไง แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านหน้านะอ่ะฮะ ก็ใช่อีกแหละแล้วแล้วไงต่อล่ะ แล้วเราจะปกป้องใครในด่านหน้าล่ะ อืม ถ้าฉันจะเสี่ยงเดา ก็เดาว่าประชาก็ขอเดาว่าประชาชนที่ด่านหน้าใช่ไหม ประชาชนที่ด่านด่านหน้าล่ะคะแล้วใครล่ะคะ ก็ใคร ก็ใครก็พวกเราไงล่ะ นอกจากผู้บัญชาการกับนิเกะคนอื่นๆแล้ว ยังมีใครอีกล่ะ อืม จริงเหรอครับ อืมแบบนี้ นิเกะก็เป็นประชาชนของด่านหน้าด้วยเหรอคะเนี่ย แน่นอนสิ งั้นพวกนั้นก็พูดถูกสิ ใครอะพวกนั้น ฉันต้องรีบรับเรื่องร้องเรียนนี้อย่างจริงจังแล้วแหละ ร้องเรียนร้องเรียนเรื่องอะไร จากใครอะ หลายคนเลยค่ะ ใครเนี่ยแอดมินว่าด้วยนะ อืม แต่อันนี้ในคนแรกค่ะอ่ะฮะ มีฝักบัวอัน อ่าอันหนึ่งหักโอเค เธอขอให้ฉันส่งพวกเครื่องมือจอมพลังไปซ่อมโดยด่วนค่ะ แล้วไม่มี <laughs> ไอ้ช่างไอ้ช่างในเมืองนี้ไม่มีคนทีมเดียวเลยไงนะฮะ อะไรกันเธอซ่อมเองก็ได้น่ะทำไมต้อง ยังมีนะคะ เอ็มมาแล้ว เรื่องร้องเรียนจากแอบสูลูทค่ะอ่าฮะ สมาชิกทีมเมทิส อ่า สงบลงด้วยการ อืมพูดผิดนะครับบอกไป สมาชิกกลุ่มเมทิส อ่าจบลงด้วยการ ที่ผู้สร้างอ่าตะโกนเกี่ยวกับ วีรบุรุษอะไรทำนองนั้นอ่าฮะ ว่าเขามองว่าเมทิสควรทำตัวให้ ให้หายาก ก่อนที่เธอจะระเบิด ระเบิดตึกไปหลัง หมายความว่าไงครับระเบิดตึกไปหลังเนี่ย หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ายังไงนะระเบิดตึกเป็นหลังเนี่ยฮะ เขาขยับมานิดนึงนะ อืม เอ็มม่าอยากแจ้งเราว่า นี่คือความเห็นของ เอ่อเอินฮาวาล้วนๆค่ะอ้าว โบยเพื่อนสังกันนะ ไม่เกี่ยวกับ ทีมวัสดุเลย ก็หมายหมายความว่าเป็น ถ้าจากฟังจากคำพูดของเอ็มม่าก็คือแบบ เป็นความคิดเห็นของเอินฮาวาแค่คนเดียวนะผมไม่ได้เกี่ยวกับ เบตตี้กับเอ็มม่าเนาะ จะพูดอย่างนั้นนะ แล้วพวกเขาจะจัดการการนี้ไม่ได้ได้ไง เอาแล้วเขาไปเกี่ยวทำไมด้วยล่ะ อยากมีนะคะเดี๋ยวดิ มีอีกเลย จากโฟวังนะคะ อ่ะฮะ เธอบอกว่าที่ด่านหน้านะอากาศร้อนระอุจนเธอจะตายอยู่แล้วค่ะ อยากให้ติดเครื่องปรับอากาศ ตามถนนทุกสายเลยค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นไปได้ยังไง <laughs> ไม่โอ้จะเป็นไปได้ยังไงนะผม พูดเรื่องนั้นอีกแล้วเหรอฮะ อยากให้ติดแอร์ตามถนนทุกสายเนี่ยนะ เรื่องอื่นนะฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ฉันว่าเราควรจะพิจารณาเรื่องนี้ ผมหวังบอกว่าเธออาจจะตายก็ได้ค่ะ นิเกะอาจจะตายเพราะโรคลมแดดได้ยังไงล่ะฮะมันก็จริงนะผม ไม่แต่ก็จริงนะแต่ว่าทรมานนะ ถ้าร้อนมากนักแล้วก็ก็บอกให้เธอนั่งเปิดแอร์อยู่แต่ในบ้านไปสิ ก็ถูกนะผมถ้าร้อนก็ไม่ต้องออกมาจากบ้านนะครับ ก็พวกนี้เป็นว่าอะไรกันเนี่ยฮะ ฉันปีแตกแล้วนะรู้บ้างหรือเปล่าว่าตำรวจอ่ะ เขามือไปเพื่ออะไรน่ะ <coughs> ลงแฮเลยนะมานะผมแน่ ผมก็อยากทำเรื่องโพลีอยู่นะ นี่นี่นี่โพลีใจเย็นก่อนนะ ใช้รูปหัวใช้รูปศีรษะของโพลี เถอะนะเถอะนะใจเย็นก่อนเถอะนะรูปรูปผมมานะใจเย็น โอ้โหมาเลยนะ ผู้ที่หายใจหอบอย่างกระฟัดกระเฟียด เป็นไรหรือเปล่าคะ อืมนิ่งแล้วนะ นี่นี่โพโพลี่ มิรันดา ว่าไงคะ ฉันขอสองคำพูดแล้วกัน เรื่องอะไรวะ ผู้จัดการอ่ะเป็นประชาชนเพียงคนเดียวของดาน่าอ้าวแต่ที่เหลือแล้วไม่ใช่ประชาชนหรือไงเนี่ย จากนี้ไป ปกป้องผู้บัญชาการแค่คนเดียวพอเอา พิจารณาเฉพาะ ข้อร้องเรียนของผู้บัญชาการเท่านั้นเข้าใจไหม รับทราบค่ะ ถ้าฉัน ได้รับข้อร้องเรียนใดๆ ฉันจะแจ้งไปว่าพวกเราเอ่อพวก พวกเขาไม่ใช่ประชาชนด่านหน้าค่ะ เดี๋ยวใช่เลย <laughs> ไม่ใช่แล้วมั้ง นี่มันหลักการอะไรวะเนี่ย อืม แล้วพวกเขา อืม ต้องคิดแก้ไขกันเองอ่ะต้องคิดแก้ไขกันเองค่ะ ใช่แบบนั้นแหละ อืมจะดีเลยแบบนั้นอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเธอก็โดนร้องเรียนหรอกเธอก็โดนร้องเรียนพวกอะไรนะ อะไรพวกเอเลเชียนพวกอะไรที่มันเป็นตำรวจ <laughs> ที่เป็นอะไรทหารนะเนาะ ก็ ในเรื่องก็ประมาณนี้นะผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ